อร่อยไหมลูก หืม อืม กินหมู กินทอดหมูค่ะ กินข้าวเองค่ะ โอ้โหยกจานเลย อร่อยไหมคะ อืม อร่อย กินข้าวกับมามี่ค่ะ กินดีๆลูก อืม เคี้ยวด้วยนะ เคี้ยวนานๆลูก เคี้ยวด้วย อร่อยไหมคะ อืม อร่อยไหมคะ อืม น้ำหนูอยู่นี่ อ่าไม่เอา กินดีๆ อร่อยค่ะ ป้อนแม่เหรอ อืม <laughs> เก่งมาก กินน้ำด้วยนะเดี๋ยวติดคอนะ หมดแล้วเหรอ หล่นหมดแล้ว หล่นหมดแล้ว